อืม มีหลายท่า แล้วก็ท่าที่เกิดความทุกข์ ทุกขเวทนาทุกข์ทรมานมาก แต่ว่าผลมาก มีท่าหนึ่งครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เอ่อ ท่านี้ เอ เดี๋ยวผมจะทำแบบไหนดีเนาะ เออ เดี๋ยวนะ ท่า ท่านี้ อืม เรานั่งอย่างเงี้ยเพื่อน เรานั่ง เห็นขาอ่อนป่ะ เรานั่งเงี้ย แล้วก็ ข้อศอก แล้วก็เอา เอาข้อศอกมาเงี้ย เห็นนะ เอ เดี๋ยว แล้วก็อันเนี้ย อย่างเงี้ย ให้บิดอย่างเงี้ยครับ ให้บิดแล้วก็เอามาไว้ตรง ตรงช่วงเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย บีบ เอาหัวเข่าบีบเข้ามา บีบตรงนี้ให้เข้ามา ค้างไว้สักนับหนึ่งถึงห้าก็พอละ นับหนึ่งถึงห้า มันจะรักษา อ๊อฟฟิศซินโดรมสุดยอดเลย อันนี้ อันนี้เป็นท่าแบบ ผม ผมจะมีปัญหาทาง ทางด้านนี้ ทางด้านนี้จะตึงมาก บีบได้ไม่ค่อยมาก เนี่ย แขนนี่ เท้านี่นะครับ เนี่ย บีบ โอ้โห ไม่ได้ทำนาน ไม่ได้ทำนาน เจ็บ เจ็บมาก ข้างขวา เพราะเราใช้งานข้างขวาเยอะ แขน แขนข้างนี้เท้าไว้ข้างหลัง เนี่ยเราก็บีบ บีบเข้ามาเงี้ย <laughs> ปวด <laughs> ปวด อันนี้เป็นท่ายาก เป็นท่ายากมาก แต่ว่าดี ท่านี้จะทำให้พวกไอ้อะไรหินปูนที่มันเกาะตรงสะบักเราเนี่ย มันละลาย มันกระจายออกไป เพราะว่าเรายืดเส้น เส้นมันยึด <laughs> อันเนี้ย ไอ้อะไรนะ เวลาเราจิ้มอะ หรือพิมพ์อะ มือเราจะเกร็ง แต่ว่าน่าจะเกิดอาการเขาเรียกอะไรนะ นิ้วล็อก อืม อาการนิ้วล็อกอะ เราไม่ต้องทำอะไรมากแค่นี้เองครับ ทำบ่อยๆ เพื่อนที่ทำงานไปผ่ากันหลายคนอะ นิ้วล็อกครับ อืม อันนี้ไม่ยาก ทำเงี้ย <coughs> ยืด <chuckles> มันช่วยเส้น เส้นพวกนี้มันจะคลาย ดึงเข้าหาตัว ตึง แขนข้างนี้ตึงนะ แล้วก็ดึงเข้าหาตัว จะปวด เพื่อนลองดูเหอะ จะปวด คนไม่เคยทำจะปวดมาก อย่างนี้ <coughs> ตึงนะ หัก เอาหัวแม่มือ ดันอย่างนี้ แล้วก็ดึง ดึงมาหาตัว อันนี้ดึงมาหาตัว <chuckles> ปวดมาก เพราะเราใช้งานเขาเยอะ เนี่ย ถ้างั้นก็อย่างนี้ด้วย บริหาร หูจะปวด ปวดมาก ปวดแถวนี้ ปวด <chuckles> เนี่ย ไม่ได้ทำนาน เนี่ย พวกเนี้ย ป้องกันนิ้วล็อก หลายท่านคงรู้แหละ แต่ว่าบางทีไม่ได้ทำลืม แต่พวกนี้ผมทำเรื่อย ผมทำเรื่อย บางทีนั่งทำงานแล้วก็นั่น พิมพ์คอม หรือโทรศัพท์เนี่ย ตรงนี้ก็มีประโยชน์ ใช้ ตรงเนี้ยฮะเนี่ย เลือดเราจะสู้ซ่า สู้ซ่า เลือดจะที่ ไอ้ที่ ที่ฝ่ามือเนี่ยเห็นไหม สู้ซ่า สู้ซ่าเลยเพื่อนลองดู อันนี้ อันนี้ตำราหมอจีน อืม ดูในช่อง ดูช่องหมอจีน จับอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลูดเนี่ย แน่นๆหน่อยนะ โอ้ เนี่ย ดี <laughs> เดี๋ยว